วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องรูปแบบของฟังก์ชัน ซึ่งแบ่งเป็น 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 คือฟังก์ชันจาก A ไป B ภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นฟังก์ชัน from A into B แบบที่ 2 ฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B หรือเรียกว่าฟังก์ชัน from A onto B แบบที่ 3 ฟังก์ชัน1ต่อ1 one to one function ดูแบบแรกกันเลยนะคะ ฟังก์ชันจาก A ไป B เนี่ย ตามนิยามของเขาจะบอกว่าจะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อโดเมนจะเท่ากับเซตของ A แล้วก็ range จะเป็นสับเซตของ B การเขียนฟังก์ชันจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ f ใส่เครื่องหมายโคลอนแล้วก็ A ไป B สัญลักษณ์ชัดเจนนะคะ ดูจากแผนภาพจะเห็นได้ว่าสมาชิกใน A เราใช้ครบทุกตัว 1 2 3 แล้วก็ฟังก์ชันตัวหลังสมาชิกตัวหลังมาจากเซตของ B อันที่ 2 ฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B A ไปทั่วถึง B นี่ก็จะดูที่โดเมนจะต้องเป็น A แล้วก็ range เป็น B คำว่าทั่วถึงก็จะบอกเราอยู่แล้วว่า ไปทั่วถึงตัวหลังก็คือใช้ตัวหลังทั้งหมด จะเป็นฟังก์ชันก็เขียนแทนด้วยฟังก์ชัน A ไป B แบบ onto สังเกตเห็นว่า A ใช้ครบนะคะ โดเมนของฟังก์ชัน f นี่คือใช้ A ครบ แล้วก็ B ก็ใช้หมดใช้ครบด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าฟังก์ชันไปทั่วถึง อันที่ 3 ฟังก์ชัน1ต่อ1 ฟังก์ชัน1ต่อ1 จะเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1 ใช้คำว่าจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ก่อน และสำหรับ x 1 x 2 ใดๆใน A ถ้า fx 1 เท่ากับ fx 2 แล้ว x 1 เท่ากับ x 2 พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเรามี y 2 ตัวเท่ากัน y 1 กับ y 2 เท่ากัน สมาชิกตัวหลังเท่ากันแล้ว สมาชิกตัวหน้าของเราจะต้องเท่ากันด้วย ความหมายง่ายๆคือ ตัว y ห้ามใช้ซ้ำกัน ในกรณีที่เราเช็คว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ที่เราเรียนคราวที่แล้วเนี่ย สมาชิกตัวหน้าห้ามซ้ำกันถึงจะเป็นฟังก์ชัน ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1 ฟังก์ชัน1ต่อ1 ก็คือสมาชิกตัวหลังห้ามซ้ำกัน หรือพูดง่ายๆคือ y ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ดูจากแผนภาพจะชัดเจนว่า เห็นว่า y ถูกใช้เพียงครั้งเดียว สมาชิกตัวหลังของเราถูกใช้ครั้งเดียว ตัวหน้าต้องถูกใช้ครั้งเดียวอยู่แล้วถึงจะเป็นฟังก์ชัน อย่างตัวบนเนี้ยสมาชิกตัวหลังถูกใช้ 2 ครั้งก็เลยไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1สัญลักษณ์ของฟังก์ชัน1ต่อ1ก็เขียนแทนด้วย f colon เหมือนกัน เป็นฟังก์ชันจาก A ไหม ถ้าเป็นจาก A คือโดเมน A ใช้หมดไป B เป็นแบบ1ต่อ1ก็จะเติมตรงนี้เข้าไปนะคะ โอเค ทีนี้เรามาพิจารณาตัวนี้ลองดูด้วยกันพร้อมกัน F1 F1 เป็นอะไร F1 ก็คือสังเกตเห็นไหมว่าโดเมนของ F1 ใช้ A ครบทุกตัว โดเมนเป็นสมาชิกเท่ากับเซต A ทั้งหมด และ range ของเราใช้ครบไหม ไม่ครบ ไม่ครบก็คือเป็น subset เป็น subset เพราะฉะนั้น F1 ของเราก็จะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เราพิจารณาแค่โดเมนกับ range F2 ล่ะ F2 ก็คือโดเมนใช้หมดไหม ใช้หมด range ใช้หมดไหม range ก็ใช้หมด ถ้าทั้งโดเมนและ range ใช้หมดทุกตัว มันก็จะเป็นฟังก์ชันจาก A เนื่องจากใช้โดเมนหมด ไป B B ใช้หมดด้วย มันก็จะเขียนเป็น onto B หรือว่าทั่วถึงก็ได้ ส่วน F3 โดเมนใช้หมดไหม โดเมนใช้หมด range ใช้หมดไหม range ใช้ไม่หมด แต่ว่าเพิ่มเติมมาคือมันเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เหมือนกัน แต่สมาชิกตัวหลังใช้ครั้งเดียว ใช้ครั้งเดียว ใช้ครั้งเดียว แสดงว่าอันนี้ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ต่อไปดู F4 F4 มีอะไรผิดปกติไหมคะ F4 ของเราตัวหน้าใช้ซ้ำ ถ้าตัวหน้าใช้ซ้ำอันนี้ F4 ของเราคือไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นฟังก์ชัน เราก็ไม่ต้องไปหาว่ามันเป็นฟังก์ชันรูปแบบไหนนะคะ ต่อไป F5 F5 เป็นอะไร F5 เริ่มคล่องแล้ว A ใช้หมด A ใช้หมดทุกตัว B ใช้หมดทุกตัว และใช้ตัวละครั้ง ตัวละครั้ง ตัวละครั้งทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น F5 ของเราก็จะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แบบไหนด้วย แบบ1ต่อ1ด้วย และ B ใช้หมดด้วยก็คือ1ต่อ1และ onto เป็นทั้งสองแบบ ส่วน F6 ของเรา F6 ของเราเป็นฟังก์ชันจาก A ไหม จาก A ไหม ไม่จาก A เพราะอะไร เพราะว่าโดเมนไม่เท่ากับเซต A เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าจาก A ไม่ได้ แต่ว่าไป B ไม่ไป B ได้ แต่เราไม่เขียน เพราะฉะนั้นอันนี้เราสามารถบอกรูปแบบของฟังก์ชันเขาได้ง่ายๆ ก็คือ f6 เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เฉยๆ เพราะว่าสมาชิกตัวหลังใช้แค่ครั้งเดียว โอเคไหมคะ ทีนี้มาสรุป มาดูสรุป วิธีการพิจารณารูปแบบของฟังก์ชัน อันแรกก็คือใช้โดเมนกับ range ในการพิจารณาฟังก์ชัน ถ้าเกิดว่าโดเมน เท่ากับเซต A และ range เป็นสับเซตของเซต A แสดงว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แต่ถ้าโดเมนเท่ากับ A และ range ก็เท่ากับ B ด้วย ก็เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แต่ว่าเพิ่มกรณีขึ้นมาก็คือทั่วถึง B เข้าไป และการดูฟังก์ชัน1ต่อ1สามารถดูได้หลายรูปแบบ ถ้ากรณีที่ดูจากแผนภาพหรือว่าตาราง เราดูเฉพาะสมาชิกตัวหลัง ถ้าใช้ ครั้งเดียวก็แสดงว่าเป็นฟังก์ชันแบบ1ต่อ1แต่ถ้าเราดูสมาชิกตัวหน้าเนี่ย สมาชิกตัวหน้าใช้ครั้งเดียวคือเป็นฟังก์ชันจำได้นะ อันนี้เราพิจารณาว่าถ้าตัวหน้าถูกใช้ครั้งเดียวแล้วมันเป็นฟังก์ชัน เรามาดูที่ตัวหลัง ตัวหลังใช้ครั้งเดียวไหม ถ้าตัวหลังใช้ครั้งเดียวก็เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ต่อไปดูจากสมการเงื่อนไข แทนค่า y 1 ค่า ได้แค่ x 1 ค่าเท่านั้น ถ้าเราเช็ค ฟังก์ชัน อันนี้เราเช็คฟังก์ชัน1ต่อ1นะ เราแทนค่า y พิจารณาค่า x ถ้าเราเช็คว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ เราแทนค่า x 1 ค่าได้ y 1 ค่า อันนั้นเรา เช็คว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ สลับกันนะคะ นี่เราดูฟังก์ชัน1ต่อ1ต้องเช็คแล้วว่ามันเป็นฟังก์ชันมาก่อน ต่อไป ถ้าพิจารณาจากกราฟ ลากเส้นตรงขนานกับแกน x ต้องตัดกราฟเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เช่นยกตัวอย่างกราฟ ปึ๊บ อันนี้ หน้าตาแบบนี้ลากเส้นขนานแกน x ตัดกราฟ2ครั้งก็แสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ยกตัวอย่างมันอาจจะเป็นคู่อันดับ1 1คู่อันดับลบ1 1สมาชิกตัวหลังถูกใช้ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1แต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ เราจะลากเส้นขนานกับแกน y ตัดกราฟ1จุดเสมอ อันนี้เรียกว่าเป็น ฟังก์ชันนะคะ กลับกันนิดเดียว ให้นักเรียนทำตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2และตัวอย่างที่3ลองดูนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาเฉลยให้ สวัสดีค่ะ